กูก็จะแนะนำวัดกู
โลโลหนึ่งสองสามโลโลโลหนึ่งสองสามสี่โลโลโลหนึ่งสองสามสี่โลโล
วัดพบตร ไปไหนเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าพระก็ไม่ได้มีกิจนิมนต์ ก็อาจจะมีทักมาดูสีกาว่ามีนิมนต์หลวงพี่บ้างหรือเปล่า
แต่ตอนนั้นคือ
อืม
14 วัน พอเขาบอกว่าถ้ากักตัวเสร็จแล้ว เราจะไปขอนะ
อืม
พอเราออกจากกักตัวเขาก็บอกว่าไม่สบาย
อืม
ทุกครั้งที่เขามาขอเราเขาจะป่วยตลอด
เลยอ่ะ
ก็คือพระเป็นเพื่อนกับผู้ชายคนนั้น
อืม
ก็คือเขาจะมาเล่าเรื่องผู้ชายคนนั้นให้ฟังว่าเขาติดหนี้เยอะ เขาสารเขา
พระเป็นคนแนะนำมาเหรอฮะ
ไม่ค่ะ ตอนแรกเขาทักมาจีบเอง ทักมาจีบเองแล้วทีเนี้ย สักพักหนึ่งก็มี พระเข้ามา แล้วบอกว่าทักมาจีบเอง แต่ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนกับพระ ก็พระเขาก็คุยเรื่องของผู้ชายคนนี้ให้ฟัง เราก็สงสารเขา มันเลงอะไรก็ไม่รู้ของเขา แต่เราไม่เคยเห็น ที่เขาไปหาหมอสัก
ปกติเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วปะ
ก็
หรือว่าไงจ๊ะเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องจ่ายเงินก้อนแรกไปคือพี่แบบไหนๆอ่ะเราเสียไปแล้วอ่ะอยากจะฟังว่าทำไมก้อนแรกถึงจ่ายได้มันเป็นค่าอะไรก่อนปุ๊บอยู่ๆมันทักมาปุ๊บขอยืมตังค์เลยใช่ไหม
เขาบอกว่าคอมเขาเสีย
คอมเสียก่อน
ใช่
คอมของเขาเสียทำไมเราต้องซ่อมให้
เขาบอกเขาไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์แล้วก็แบบยังไงคือเขาคือคุยกับเราดีเลยใช่ไหม
ใช่
ตอน
ก็พระเขาก็คุยแบบนั้น
พอเราโอนเข้าบัญชี
แม่น่ะ แม่เป็นคนให้เงินมา50,000แล้วแม่ก็เอาไป20,000แล้ววันนั้นน่ะ เวฟบอกว่าเวฟติดหนี้หลวงพี่ เราก็เอาเงินก้อนนี้ไปให้หลวงพี่ที่วัด
เท่าไหร่
ยังไงวะเว็บทำไมซื้อไม่ได้วะ
เอาไม่รู้ เอาเราบอกให้เองโอนเงินมาให้เราก่อนทำไมไม่โอนมาล่ะ
เออโอนอยู่หรอกแต่ทำไมมันซื้อตั๋วไม่ได้เองแชทไปถามคุณหวานนี่มันซื้อยังไงวะมันในไลน์ยังไงวะเพราะว่าที่นี้ก็ไม่ได้ขายก็ขายตอนเย็น
หูย เองเป็นระดับถึงหัวหน้าเองจะซื้อตั๋วไม่ได้ได้ไง
มันซื้อไม่ได้มันขายตอนเย็นมันวิ่งไปรถตอนเย็นตอนนี้ไม่มี
เอาไม่มีเองก็ต้องโอนเงินมาให้เราก่อนไง
โอ้ยเงินโอนอยู่อะไรเงินเนอะน้องพูด
โอ้ย
ไปแชทไปถามคุณหวานที่ว่าซื้อตั๋วยังไงมันเดี๋ยวแล้วก็โทรมาหาเว็บ
เราไม่ว่าง
กูตายกูเดี๋ยวแป๊บนึงเดินหาก่อนโอ้
คือเวลาเขาคุยกับเราเขาจะโทรมา
ที่เจอพระอ้างว่าเวฟ
ไปกับเมีย
คือพระ
เดี๋ยวขอให้เขาเล่าเรื่องแต่งงานไอ้พีคเนี่ยให้จบ
ที่บอกว่าเราไปทิ้ง
ที่เรานั่งรถไปแล้วยังไงต่อ
เนี่ยเดี๋ยวพี่บรรจงมันจะได้มีอะไรเล่าหน่อย
เราต้องถามเป็นประเด็นกับเขาไปเลยที่ไม่งั้นมันก็จะยาวอยู่เนี้ยดีไหม
ใช่ใช่
เอาใครถามพี่ใหญ่ถาม เมื่อกี้จำเสียงเว็บได้นะ
ได้
อันนี้เบอร์เวฟ
อันนี้เบอร์เวฟ
กูอยากจะโทรทั้งพระทั้งเว็บจริงๆเลยวะ
เนี่ยโทรได้ นี่พระนะ
ใช่
อันนี้พระอันนี้พระ
ฉันเพลอยู่ป่ะฉันเสร็จแล้ว
ฉันเสร็จแล้วตอนขึ้นรถ
เสร็จแล้วนี่เที่ยงกว่า
กำลังจะจำวัดแล้ว
เวฟน่าจะไปนั่นอยู่ เดินจำวัดอยู่เลยหรือไม่ก็กวาดลานวัด ใบไม้เยอะ
พี่ใหญ่นี่รู้ลึกเลย
เขาไม่ออนเฟซ
เจมมองกล้องหน่อย
ค้างไว้นะครับ
อูเบอร์วัด
เราบอกแล้วยุ่งกับใครได้อย่ายุ่งกับบกชัยสั่งตามบุกถึงบ้าน
อุ้ย ไม่พูดดีกว่า
มันจะเป็นยอดยิบย่อยอย่างนี้ไงคือเขาไม่ใช่คนมีตังค์มากไงเขาจะ
ไปเรื่อย
หลวงพี่แล้วหลวงพี่ก็จะโอนมาให้
อ๋อ ก็คือหลวงพี่
ทุกอย่างผ่านหลวงพี่หมดเลย
หลวงพี่
แล้วหลวงพี่รับสายนักข่าวไปหน่อยสิ
ขออีกทีนะ081ดูเช็ค
ก็เชื่อ
แต่มันไม่มีข้อมูลส่วนตัวของผู้ชายคนนี้อยู่เลยนะ เลขบัตรประชาชนสำเนาโฉนดเอกสารอะไร
ส่งให้ทางเฟซเหรอครับ
ก็เขาส่งมาทางแชท
ส่งมาทางแชท
ใช่เขาส่งมาให้เพราะวันนั้นน่ะเขาบอกเขาจะขายที่แล้วเขาบอกให้เราหาเงินรางวัลให้เขาหน่อย เราก็ไปยืมเงินกับย่าให้ 2,000 แล้วทีเนี้ยบอกถ้าขายได้แล้วเราขอ200,000นะว่าอย่างเงี้ย เขาก็ตกลงเขาตกลงพอทีเนี้ยพอวันรางวัดเสร็จ เขาบอกว่าพี่สาวเขาไม่ให้ขาย ก็เลยไม่ได้ขายเราก็บอกหาเงินให้เราด้วยนะเราจะไปใช้หนี้เขาแต่เขาหาได้ให้แค่1,000 เดียว เขาโอนคืนให้แค่1,000 เดียวเราก็ต้องหาเราก็เบิกเงินเจ้านาย โอนให้ใช้หนี้เขาแทน
ใครโอนคืนให้พี่
แต่เขาหาได้ให้แค่1,000 เดียว เขาโอนคืนให้แค่1,000 เดียวเราก็ต้องหาเราก็เบิกเงินเจ้านาย โอนให้ใช้หนี้เขาแทน
ใครโอนคืนให้พี่
ก็เวฟเขาโอนคืนให้1,000
มีชื่อไหม
เออโทษไม่ได้อ่าน
น่า
โทษนะเขาบอกว่าเขาบอกว่าเป็นกู้ภัยฮุก31เนี่ยมันเช็คไม่ยากเลยนะ
คือ
ใช่
กู้ภัย
ฮุก31เหรอ
ใช่ไหม
ใช่
จะมองว่าอะไรแบบพี่เจม เวฟอาจจะมีตัวตนจริงแต่ไม่ใช่ไอ้นี่
ใช่
คือถ้าเราไปเจอเราเช็คได้เวฟอาจจะมีตัวตนจริงมันกู้ภัยจริงแต่พระแม่งเสือกไปอ้าง
เราก็ไม่รู้ว่ามันรู้เรื่องหรือเปล่าในเว็บอะ
ทำธุรกรรมให้ขนาด
อะไรนะ
3 ปีมึงเงินเข้าบัญชีพระอย่างเดียว
ใช่
มึงจะรักเพื่อนขนาดนั้นเลย
ใช่
อำเภอจอม
ทำไมเขาทำได้แค่นั้นเลย
ดำเนินคดีสิดำเนินคดีไหม
อยากได้เงินคืนแค่นั้นเลยค่ะ
สวยเมื่อกี้
พินัยกรรมตัวนี้มีผลทางกฎหมายนะ พินัยกรรมตัวนี้ถ้ามันเป็นของจริง มีผลทางกฎหมายนะถ้าเขาตายเราก็มีสิทธิ์ได้ แต่ต้องเป็นเงื่อนไขว่าเขา เขียนเองจริง
แต่ไม่เคยเห็นฉบับที่เขาไปทำใช่
ๆแล้วอ๋อเขาเอารูปเรามาขึ้น
เรารู้ได้ไหมว่ามีรูปถ่ายเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเขาไม่เคย
แล้วเขามีรูปเขาไหม
ไม่มี
ปกติ
ลงแต่รูปเราเลย แล้วเนี่ย
นี่แหละรูปเขา
เนี่ยแหละเบอร์เขาเลยนะ
แต่ประเด็นคือน้องติดต่อวัดไม่ได้ไงน้องอยากติดต่อวัด
พระกำลังกวาดวัดนี่คือเมื่อกี้ยังโทร
อยากให้มาวันนี้ได้เงินสักนิดสักหน่อยก็เอา จะได้ไม่ต้องเป็นเรื่องกัน จะเอาไปต่อประกัน
ทำงานอะไร
เป็นแม่บ้าน
ที่ไหน
อยู่ บ้านกลางเมืองค่ะ
ทุกวันนี้ยังเป็นแม่บ้านอยู่วะ
ก็อยู่บ้าน
พี่อ้อมไอเวฟเนี่ยก็อายุเท่าพี่อยู่ไหม
น่าใช่แหละก็เห็นดูนี่
หรืออะไรหลอกคุย
อ่ะเล่าเลยจ้ะที่บอกมาแกะ
หลอก งานแต่งค่ะ แล้วก็หลอกให้โอนเงินแล้วเทงานแต่งด้วยค่ะ
ขออนุญาตถามถึงจุดเริ่มต้นเลยเมื่อปี64ถูกต้องไหมคะเราได้เจอกับผู้ชายคนนี้ผ่านช่องทางไหนยังไงเล่าหน่อยค่ะ
เฟซค่ะ
ปี64
ค่ะ
พูดไปเลยพูดยาว
ช่องทางฝันเฟซค่ะ แล้วพอประมาณคบกันไปได้1 เดือน ก็มีพระเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วผู้ชายคนนี้ก็จะ มีเรื่องเงินเข้ามา แล้ววันที่14เขาก็มาขอแต่งงาน แต่เขาก็ไม่มาเขาเทงานแต่งเขาบอกว่าเขาไปผ่าตัด
14ครั้งหนึ่งอ่ะแล้วครั้งที่สอง
ครั้งที่สองวันที่12 มีนา
ปีนี้
ค่ะ
ก็โดนอีก
ค่ะ
แล้วเราสงสัยว่าคนที่คุยด้วยนี่เป็นใคร
สงสัยเป็นพระ
เป็นพระที่จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เหมือน เราคุยกับอีกคนนึงเขาไม่เคยวิดีโอคอลหาเราเลย ไม่เคยคอลแม้แต่ครั้งเดียว แล้วเวลาโอนเงินก็เป็นบัญชีพระอย่างเดียวค่ะ
1 เดือนที่เราคบหากับเขาช่วงแรกเนาะช่วงปี 64 ช่วงเดือนแรก คุยกันตามปกติเลยผ่านทางโทรศัพท์และแชทถูกไหมคะ
ค่ะ
มีการหยอดคำหวานอะไรยังไงเล่าหน่อย
ก็ไม่ค่อยมีค่ะ
เขาให้ความหวังผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
ใช่ให้ความหวังคือเขาทำเหมือนกับเขาบอกว่าเขาทำพินัยกรรมให้แล้วก็โอนที่ให้เป็นชื่อเราหมดแล้วก็ทำแบบเหมือนแบบ ให้ลูกเราด้วยทุกอย่างเราก็ส่งเอกสารให้เขาทุกอย่างบัตรประชาชนลูกเราก็ส่งให้ แล้วค่าทำทุกอย่างก็เป็นเงินเราหมดเราโอนให้หมด
เรา
ค่าทำประกัน
ได้เห็นใบกรมธรรม์ไหม
ไม่เคยเห็นอะไรสักอย่างเราเคยขอไปแล้วแต่เขาบอกเขาไม่เคยส่งให้เราเลยสักครั้งเดียว แต่วันนั้นที่ทำล่าสุด ที่ทำ ถามแฟนหลวงพี่บอกว่า ทำไมไม่ส่งเอกสารให้หน่อยจะดูแล้วก็จะเอาให้เจ้านายดู เขาบอกว่าเอกสารยังไม่ได้ เขาก็อ้างแบบนี้ แล้วสักพักนึงเราก็ทวงถามไปอีกเขาก็บอกว่าเขาส่งเอกสารไปที่บ้านให้แล้ว ก็เลยโทรไปถามแม่ว่าแม่มีเอกสารไปที่บ้านไหม
อ่ะเดี๋ยวขอตัดตรงนี้นิดนึง ช่วย คือด้วยความมันเป็นทีวีอะเนาะเดี๋ยวตอนวินาทีที่เรารู้สึกว่างานแต่งมันโดนเทเอาตอน ผมว่าในเรื่องเนี้ย ถ้าไม่นับเรื่องเงินอ่ะอันไหนที่เสียใจที่สุด
เรื่องงานแต่ง
ยังไง
เขาไม่มาแล้วเราเป็นคนบอกแม่และทำให้แม่เสียใจ มากที่สุด แม่ไม่อยากเห็นหน้าหนูเลยตอนเนี้ย เพราะมัน2 ครั้งแล้ว
คือเรามีการจัดเตรียมเรื่องของสถานที่ไว้ที่บ้านเราเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมคะ
แม่เขาว่าไงครับ
ก็วันนั้นวันที่ไป แล้วบอกแม่ก็โทรมาแม่ให้ลูกสาวโทรมาหาบอกว่าแม่ ได้กลับบ้านไหมยายรอยายเก็บบ้านเก็บอะไรรอหมด แต่ก็คือไม่ตอบไงแล้วลูกสาวก็ส่งไลน์มาบอกว่าต่อไปแม่ไม่ต้องไปหายายนะยายไม่อยากเห็นหน้าแม่แล้ว จากนั้นก็ไม่ได้โทรหาแม่เลย
อันนั้นคือช่วงกลางปี 64 เนาะครั้งแรก
วันที่ 12 มีนาเนี่ยค่ะ
อันนี้คือรอบสองแล้ว
สาเหตุที่แม่เขาไม่อยากคบเรามันมาจากการที่เราไปบอกว่างานแต่งไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่ามัน2 ครั้งแล้วไง
คือทางแม่ก็เตรียมงานบอกญาติบอกอะไร
ใช่เขาเก็บบ้านเก็บอะไรไว้รอเราก็บอกว่าแม่เก็บบ้านไว้รอนะ เขาไปหาเขาไปไม่กี่คนหรอก 4-5 คนเขาไปวางเงินแล้วเขาก็จะกลับเลยเพราะผู้ชายเป็นคนพูดแบบนี้ แล้วพอวันที่เรารออยู่ที่สุรินทร์ โทรไปหาหลวงพี่ หลวงพี่เหมือนจะพูดให้เราแบบให้กลับกรุงเทพ บอกว่าสิ้นเดือนน่ะเดี๋ยวจะเอาเงินไปให้เข้าเอาเงินไปให้แม่อ้อมที่บ้านนะ อันนี้เป็นสัจจะของพระเขาพูดแบบนี้สัจจะของพระ แต่เราก็ทวงถามไปช่วงที่ว่าใกล้ถึงสิ้นเดือนน่ะเขาก็แชทไลน์เขาก็แบบปิดเลยเขาเพิ่งจะมาเปิดช่วง 2-3 วันเนี่ย แต่ว่าเขาบอกว่าเขาเหมือนแบบเขาปัดความรับผิดชอบอะไรทุกอย่างเลย แล้วหนูก็เลยทักไปถามเขาบอกว่าจะไม่มีใครรับผิดชอบอะไรเลยเหรอแต่กับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ตอนแรกเขาบอกว่าเนี่ยสิ้นเดือนอ่ะเขาจะเอาเงินไปให้แม่ที่บ้านน่ะ น่าจะเป็น140,000แล้ววันที่9จะเอามาให้ที่กรุงเทพอีก แต่ก็วันที่9ก็เงียบ
แล้วเรื่องเนี้ยเวลามันเกิดขึ้นเราได้ปรึกษาใครบ้างไหมหรือมันคุยไม่ได้เลย
คือไม่ได้ปรึกษาใครเลย
แล้วมันอยู่ในใจตลอด
ใช่
นอนร้องไห้เลยเหรอ
ร้องไห้ เหมือนไม่อยากมีชีวิตอยู่เลย
แปลว่าผู้ชายที่เราให้ใจเขาไปตลอด3 ปีเนี่ย พูดง่ายๆคือเหมือนไม่มีตัวตนเลยตอนนี้ถูกไหม
คือเวลาที่เขาป่วยหรือเขาไม่มีเงินอะไรทุกอย่างอะ คือโอนให้ตลอดไปหาหมอบอกว่าไปหาหมอที่อุบล ค่ายา 7,000 เราก็โอนให้ 7,000 ทุกครั้ง ไม่ว่าจะรถยางรั่วเปลี่ยนยางรถก็คือโอนให้ตลอด คือชีวิตของเขาอะ รับผิดชอบหมดทุกอย่าง
3 ปีเราสูญเงินไปประมาณเท่าไหร่คะ
300,000 กว่าค่ะ ที่ไม่ได้นับแบบเป็นเงินที่ไปโอนในเซเว่น
โอ้
ยังไม่นับยิบย่อยอีกถูกไหม
ใช่เซเว่นก็โอนบ่อยเพราะบางทีไม่มีเงินในบัญชีก็ไปโอนเซเว่นแต่ไม่เคยได้เก็บสลิปไว้คิดว่าเขาคงจะไม่หลอกเราเพราะหลวงพี่เราก็รู้จัก ที่โอนให้ตลอดคือ เรา มั่นใจในตัวหลวงพี่
เพราะว่าต้องโอนผ่านบัญชีหลวงพี่
ใช่เพราะหลวงพี่เราก็รู้จัก
แล้ววันนี้มาหาเนี่ยต้องการจะเรียกร้องความยุติธรรมเรื่องไหนบ้าง
อยากได้เงินคืนค่ะ
อืม
เดี๋ยวเอาไปใช้ธกส.ให้แม่ ตอนนี้ประกันแม่ก็ขาด
เห็นบอกว่าเราไปทวงถามแต่เขาก็จะคืนหลายรอบแล้วจนถึงวันนี้ก็ยังไม่คืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนแรกจะมาตั้งแต่สิ้นเดือนแล้วนะ
ค่ะ
รอ
แล้ววันเนี้ยเขาก็บอกเขามาแล้วเขาขายวัวเราก็เลยบอกว่าให้โอนเงินมาให้เราก่อนได้ไหม 30,000 แล้วที่เหลือค่อยมาวางที่บ้านเจ้านายเรา เราไม่แน่ใจว่าเองจะมาหรือไม่มา
แล้วเมื่อกี้เขาโทรมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาบอกซื้อตั๋วอะไรครับ
เขาจะมานี่
อืม
สรุปที่คุยกันเนี่ยตั้งแต่คบกันมาเนี่ยเราไม่เคยเห็นหน้าเวฟเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
วิดีโอคอลก็ไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
แต่เราเจอที่ได้เจอนี่คือพระ
ค่ะ
ที่เป็นคนกลางอะนะ
ค่ะ
เวลาขอแต่งขออะไรก็ไม่เคยเจอเวฟ
ไม่เคยค่ะ
เจอใคร
แต่ถ้าขอแต่งนี่ก็คุยกันแค่สองคน
คุยกับใครครับ
คุยกับเว็บสองคนค่ะ
แล้วพระมารู้เรื่องได้ไงอะ
เขาก็รู้บางทีเขาจะแชทเขาบอกว่าเงินถ้าเงินไม่พอเดี๋ยวหลวงพี่จะช่วยกับเจ๊เองเขาบอกเงี้ย เดี๋ยวทองเจ๊กับหลวงพี่จะเป็นคนช่วยครั้งล่าสุดเนี่ย
อืม
เขาบอกเขาจะซื้อทองให้บาทหนึ่งเขาจะช่วยกัน
ตอนนี้เราเชื่อไหมว่าเวฟกับพระเป็นคนเดียวกัน
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่อะค่ะ ว่าเขาเป็นคนคนเดียวกัน
สงสัยไหม
ก็สงสัยค่ะ
เพราะไม่เคยเจอ
ค่ะไม่เคยเจอ
วันนี้ถ้าสมมุติเว็บจะมีตัวตนไม่มีตัวตนเนี่ยอยากจะบอกอะไรเขา
ทำไมใจดำจัง ช่วยทุกอย่าง เวลาลำบากช่วยทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องเงิน ป่วยไม่สบาย ก็มีแต่เงินเราหมด ที่เสียใจที่สุดก็คือ พ่อกับแม่
เนี่ยมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเดินทางมาร้องเรียนที่มูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเพราะว่า เธอเนี่ยโอนเงินไปให้คนที่คิดว่าเป็นพระที่จังหวัดสุรินทร์คบหาดูใจกันมา3 ปีหมดไป300,000 กว่า ผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่บอกว่าเป็นพระหรอกนะแต่เธอไม่เคยเจอเลยในตลอดที่คบหากันวิดีโอคอลก็ไม่เคยแต่จะคุยกับพระรูปหนึ่งตลอด มีการติดต่อจะไปขอจะไปแต่งงานที่บ้านที่สุรินทร์ด้วย
ค่ะ
บ้านผู้หญิงคนนี้เขาก็จัดพิธีไว้ถึงวันเจ้าบ่าวเทครับครั้งที่หนึ่ง มาเดือนที่แล้วเนี่ยแต่งรอบสองเทอีก เธอก็เลยหมดอาลัยตายอยากในชีวิตเลย วันนี้เธอมาร้องขอความยุติธรรมในเรื่องนี้ ทางมูลนิธิเราเนี่ยมี ทางคุณรพัฒน์สิทธิ์เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่สำนักของไก่เกลี่ยของยุติธรรมอยู่อาจจะได้ทำหนังสือพูดคุยไก่เกลี่ยกันอาจจะคุยไก่เกลี่ยกันที่กรุงเทพหรือที่สุรินทร์แต่อันนึงครับเดี๋ยวจะต้องส่งคนไปสืบดูซิในเว็บเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงไหมเป็นกู้ภัยเนี่ยมันหาตัวไม่ยากหรอกถ้าเจอ แล้วเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลยไม่เคยคุยด้วย น้องจะทำยังไง
ถ้าเขากล้าพูดแบบนั้นเขาก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ถ้าเขาบอกว่าไม่รู้จักเรา
เพราะเราก็ไม่เคยเจอตัวเขาไม่เคยวิดีโอคอล
ค่ะ ค่ะ
เราจะรู้ได้ไงว่าเขามีตัวตนอยู่จริงถ้าเกิดพี่ไปสืบแล้วปรากฏเว็บเนี่ย มีชื่อในกู้ภัยแต่เป็นคนละคนกับที่เราคุยเลย เคยเผื่อใจไว้ไหม
ก็ตอนนี้ก็ทำใจไว้บ้างแล้วค่ะ แต่อยากได้เงินคืนบ้าง เพื่อจะไปใช้หนี้
มีหลายเนื้อหานะครับที่น้องผู้หญิงคนนี้เขาโอนเงินไปแล้วผมไม่รู้ว่าเงินที่โอนไปอ่ะมันมีการจ่ายจริงไหมอันเนี้ยมันมีอาจจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา341เรื่องของฉ้อโกงแต่ไม่ใช่ฉ้อโกงประชาชนนะฉ้อโกงธรรมดาซึ่งมีอายุความ3 เดือนผู้ใดโดยจงใจหรือทุจริตหลอกลวงคนอื่นได้ไปซึ่งทรัพย์สินนะมีโทษ3 ปีปรับ 60,000 เดี๋ยวจะให้ไปแจ้งความ สงสัยรอบนี้พระจะต้องโดนดำเนินคดีแล้วมั้งนี่เพราะพระต้องอธิบายว่าในเว็บมีจริงไม่มีจริงด้วย ถ้าพระพาไปเจอในเว็บแล้ว พวกพี่จะหมาไหม
อะไรนะคะ
ถ้าพระพาไปเจอในเว็บแล้วเนี่ยไปคืนดีกันพวกพี่ก็จะหมาไหมเนี่ย
หนูอยากได้เงินคืนแค่นั้นแหละค่ะ
พี่เชื่อว่าเดี๋ยววันสองวันน่ะ เผลอๆก็ไม่เกินคืนเนี้ยจะได้เจอในเว็บ เราพร้อมเผชิญหน้าเปล่า
พร้อมค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่าวันเนี้ย
พี่เอกคะเล่าย้อนให้ฟัง
จีบเขาทักเข้ามาจีบเขาใน Facebook ก็คุยกันแบบเป็นคนจีบกันอ่ะ
อืม
คุยกันก็ให้ความหวังว่าจะไปใช้ชีวิตด้วยกันไม่งั้นจะพูดเรื่องงานแต่งงานทำไมงานแต่งงานทำพินัยกรรมยกให้ผู้หญิง
อืม
ทำประกันชีวิตยกให้ผู้หญิงกับผู้หญิงเขาก็เคลิ้มเขาก็เชื่อแต่ตังก็ทำทุกอย่างในผู้หญิงจ่ายนะแล้วก็ไม่เคยเห็นเอกสารว่าทำจริงไม่จริง
อืม
หลังจากคุยกันไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการขอยืมเงินเอาไปซ่อมคอมครั้งแรกคือคอมผู้ชายเสียผู้หญิงต้องซ่อมให้ผู้หญิงก็เลยโอนตังไป
ค่ะ
พอโอนไปเสร็จปุ๊บบัญชีที่ให้โอนเป็นบัญชีของพระ
ค่ะ
แล้วก็เป็นบัญชีที่โอนบัญชีเดียวมาตลอดแล้วหลังจากนั้นก็มีพระเนี่ยทักมาคุยใน
ค่ะ
Facebook
โดยอ้างว่า
โดยอ้างว่าจะเอาไปให้
เรื่องเวฟ
ในเว็บ
ไม่
แต่เธอก็ไม่เคยเจอในเว็บมาก่อนแต่พระเนี่ยเธอเคยไปเจอที่วัดที่สุรินทร์แล้วมีตัวตนอยู่จริงแต่ในเว็บยังไม่เคยเจอ
หนูไม่มีเน็ตนะ
เห็นว่าไปเจอพระที่วัดที่สุรินทร์พระอ้างว่าเวฟไม่อยู่เพราะอะไรนะคะ
เขาบอกว่าเวฟเนี่ยไปกับผู้หญิงอื่นเข้าใจว่าจะบอกทางนี้ว่าไปกับแฟนแล้วทางนี้ก็เลยเสียใจก็เลยกลับบ้าน โดยที่ไม่ได้เจอตัว
อืม แล้วจากนั้นก็ยังมีการพูดคุยกับทางเวฟ
คุยก็คุยเราเข้าใจได้ก็คือผู้หญิงเขารักของเขาอ่ะเข้าไปไม่เจอเขาก็ยังมีความผูกพันเขาก็คุยต่อคุยต่อ